เงินกับธนบัตรเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะคะว่าเราจะฆ่าเชื้อได้ยังไงมีวิธีแล้วค่ะอ่าความฝันเป็นจริงล่าสุดเนี่ยนะคะอาจารย์นี่ทางสำนักงานพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และพันธกิจสังคมนะคะของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมกับทางวิศวกรรมไฟฟ้านะคะของมอนี่แหละค่ะเขาคิดค้นเครื่องเครื่องหนึ่งขึ้นมาเป็นกล่องฆ่าเชื้อบนธนบัตรสามารถฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคุณผู้ชมดูนะคะทำเองก็ได้ด้วยเขาไม่จดสิทธิบัตรนะคะเพื่อให้เราได้เอาไปใช้อย่างกว้างขวางเอากล่องทึบแสงมาใบหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะก็ไปซื้อหลอดไฟที่เรียกว่าหลอดไฟ ยู วี ซี ซึ่งเป็นหลอดไฟที่ใช้ฆ่าเชื้อซึ่งปกติเขาใช้ในเครื่องกรองน้ำกันอยู่แล้วนะคะ
อืม อืม
อ่าเอามาติดตั้งในกล่องตามขนาดของหลอดไฟเลยค่ะถ้าหลอดไฟใหญ่หน่อยก็ใช้กล่องใหญ่ถ้าเล็กหน่อยก็ใช้กล่องเล็กโดยด้านในของกล่องควรจะใช้กระดาษฟอยล์ปิดเอาไว้นะคะเพื่อไม่ให้แสงมันให้มันกระจายสม่ำเสมอและป้องกันไม่ให้มันเข้าตาก็คือต้องปิดกล่องให้เรียบร้อยด้วยไม่ควรสัมผัสด้วยตัวบุคคลเองหรือว่าสัมผัสหรือว่ามองด้วยตาเปล่านะคะมันจะเป็นอันตรายแค่เอาธนบัตรใส่เข้าไปในกล่องแล้วก็เปิดสวิตช์ไฟ
อืม
ทิ้งไว้สิบห้าวินาทีค่ะคือเอาธนบัตรใส่นะ แค่สิบห้าวินับหนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยค่ะเชื้อโรคตายแล้ว
อืม
อันนี้เรื่องจริงนะ อาจารย์ชุมพลชื่นจิตสิรินะคะเป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยยืนยันว่าฆ่าเชื้อได้ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่านอกจากธนบัตรแล้วจะเอาหน้ากากอนามัยใส่ก็ได้เอาโทรศัพท์มือถือเอาอะไรก็ได้ที่มันใส่เข้าไปในกล่องแล้วจะให้ฆ่าเชื้อแค่นั้นเอง
อืม
ราราคาเนี่ยไม่แพงนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะทำเองก็ทำได้เลยหรือถ้าจะรอซื้อจากอาจารย์อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวจะหาวิธีว่าจะทำยังไงให้ราคามันย่อมเยาแล้วเอาไปใช้ให้อย่างแพร่หลายแพร่หลายนะคะ
อื
ก็จะทำให้ถูกๆ
ม ครับเออก็เข้าท่าดีนะฮะ
ค่ะเขาเรียกว่าหลอด ยู วี ซี นะคะคุณผู้ชมลองไปถามดูตามร้านวัสดุก่อสร้างก็ได้ น่าจะมี
ครับ นี่ฮะ
อืม